ขยับสองครั้งให้มันเป็นตัว Y เหมือนเดิม ว่าเนเน่จะทำได้เปล่า อยู่ใน10 วินาที เดี๋ยวเราจะเริ่มนับแล้วนะ ติ๊กตอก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 หนึ่ง
แม่อย่าเพิ่งนะ ให้คนอื่นคิดได้ไหมฮะ
เอาอะไรให้คิด สอง
อืม
เอา
แม่ลุงมาลองเล่นนะว่ามันยากไหมหนูจะนับเร็วๆเลย
เล่นตัวเองมาเล่นได้ ติ๊กตอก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 สองครั้งสองครั้ง เอาหยิบสองครั้ง พี่น้ำยังเล่นได้เลย จิ๊บเอาหนึ่งแล้ว
อุ๊ย
เอาไม่ถูกอีกเอา วางแผนเองเล่นเองไม่เป็นตายแล้วจะเอามาแกล้งคนอื่น
หยิบในสะพายสองครั้ง
เอาสองครั้ง ก็ใช่ไงก็ใช่ไงก็ถูกแล้วไง
แต่ถ้า
เกมของเขาเองเขาเล่นเองไม่ได้ เจี๊ยบเจี๊ยบหยิบสองครั้งให้มันเป็นตัววายเหมือนเดิมนะไม้จิ้มฟันนะ เขากำลังจะหยิบแล้วครั้งหนึ่งแต่เขาไม่หยิบเขาแตะเฉยๆ <laughs> เพราะเขากลัววางไม่ถูก <laughs> ตอนนี้เขากำลังใช้ความคิดมากเลย กับเกมนี้ ถ้าเขาเล่นเกมนี้ได้เขาจะได้20 บาทนี้ไปเลย เขากำลังคิดหนัก ตอนนี้เราให้เวลาเขา3 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอนนี้เขากำลังจมมนนะ เขาจะเข้าไปดูใน TikTok ในฝัน ว่าเขาทำยังไง เพราะว่าเกมนี้เขาเห็นใน TikTok เขาก็เลยเอามาเล่น ว่าเขาจะเล่นได้หรือเปล่า
คนที่สามเลยเล็ก
เขากำลังเข้าฝันใน TikTok เขาหัวเราะอย่างเดียวเลย ไม่ทำหัวเราะอย่างเดียว ดูแค้วเขาโอ้โห แค้วสวก <laughs> แค้วเขาสวกมากเลย เกมนี้ผมไม่ได้เอามาเล่นนะ คือเขาเองเอามาเล่นนะ พอเขาจะมาเล่นแล้วเขาลืม
นะโม
โอ้
อัลลอฮ์จังกีกุงกู
เล่นเกม
นะโม เอียปีกูเยย พี่ยัง
เล่น
อีจังกีกูกีกัว
ผมจะเฉลยแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ยาเฉลย
เล่นเกมตัวเองถึงกระจมมนเลย อ้าวเขาน่าจะได้แล้ว นางพญาเข้าสิงเขาแล้วตอนนี้ เขาจะลำมาแล้ว ลำแก้บนแล้ว อันนี้คือของเข้าเขาเองอะเกมเขาเองเขาแก้ไม่ได้ เอาให้ป้ามาช่วยได้หรือเปล่า
ใส่ใจได้ใส่หมวกใส่น้องได้กว่า
เอา เฉลยนะเฉลยนะน่าจะยอมแล้วแหละ
เป็นไรเป็นไร
เขาน่าจะไม่ได้แล้วผมจะเฉลยแล้ว ยังไม่หยิบสักครั้งเลย อ้าวหยิบเขากำลังจะหยิบแล้ว เขาก็รู้ว่ามันหยิบสองครั้งแต่เขาหยิบไม่ถูก
อีละหังสัมมาสัมพุทโธอะระหัง
หยิบได้ทีละอันไม่ต้อง อ้าวครั้งหนึ่งแล้วเขาจะใส่ตรงไหน อ้าวเขาจะเหลือโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ไม่รอดเหมือนเดิม <laughs> ก็ไม่รอดตั้งเหมือนเดิม มันไม่ได้มันขังเหมือนเดิม ไม่ถูกอีกแล้ว จึ๊บนะ เราจะมาตั้งตรงนี้นะจึ๊บเนี่ย ให้มันเป็นตัววายเหมือนเดิมนะครั้งที่สองเราก็จืด จืด